วันนี้ผมจะมารีวิวภาคเสริม The Edge of Fate ของ Destiny 2 แจกใจกันสักหน่อย รีวิวคลิปนี้ผมใช้เวลาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะได้เล่นเกมทั้งหมดไปจนถึงคอนเทนต์ End Game บางส่วน แล้วจึงค่อยทำรีวิวออกมา เพื่อที่จะได้นำส่วนต่างๆ มาแจกแจงให้ผู้ฟังได้เข้าใจ โดยรีวิวนี้ผมจะขอแยกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ซึ่งส่วนแรกก็คือตัวภาคเสริม The Edge of Fate เอง และส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของ Core System ของเกมทั้งหมดที่เปลี่ยนใหม่ โดยที่ส่วนที่ 2 นั้นไม่ว่าคุณจะซื้อภาคเสริมหรือไม่ก็เจอระบบนี้อยู่ดี เอาว่ากันที่ส่วนแรกก่อนนะผมก็คือส่วนของภาคเสริม The Edge of Fate ภาคเสริมราคา 40 ดอลลาร์ แต่ใน store ไทยจะอยู่ที่ 1,099 บาท ก็จะถูกกว่าต่างประเทศนิดหน่อย แล้วก็วงเล็บอีกนิดนึงถ้าคุณซื้อแค่ตัวภาคเสริมนี้แยกแบบธรรมดา ไม่รวมพวกตัวที่แบบรวมมัดภาคเสริมในอนาคต หรือว่ารวมตัว Deluxe Edition นะครับผม เฉพาะตัวนี้เพียวๆเท่านั้น ราคาเท่านี้ มาว่ากันส่วนแรกนะครับ เรื่อง story หรือว่าเนื้อเรื่องของภาคเสริมนี้นะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าทำได้โอเคประมาณหนึ่ง ไม่ได้ดีเวอร์วัง และไม่ได้แย่ ถ้าหากถามคนที่ทำคลิป lore แบบผม ผมรู้สึกแบบนั้น เนื้อเรื่อง The Edge of Fate ในจักรวาล Destiny นั้น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก กล่าวคือ ไม่ว่าจะมีเนื้อหาส่วนนี้หรือไม่มี ก็ไม่ได้กระทบกับภาพรวมของการดำเนินเนื้อหาทั้งหมดสักเท่าไหร่ อาจจะมีบางส่วนที่ทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องเบื้องหลังของจักรวาลมากขึ้น แต่ในเชิงเนื้อหาปกตินั้น ก็ไม่ได้ดำเนินบทบาทที่จะเปลี่ยนแปลงหรือชักนำเราไปสู่การดำเนินเนื้อหามหากาพย์แต่อย่างใด ผมไม่ได้รู้สึกเหมือนกับภาคเสริมก่อนหน้านี้หลายๆตัวเช่นพวก The Witch Queen Lightfall หรือ The Final Shape ที่เป็นการดำเนินเนื้อเรื่องแบบก้าวไปในจุดมุ่งหมายเดียวกันในมหากาพย์ Light and Darkness Saga เนื้อหาในภาคเสริมตัวนี้เปรียบเสมือนเนื้อหาส่วนหนึ่งที่เรากับเป็น คล้ายๆ side story ในความรู้สึกผมมันเป็นประมาณนั้น บางทีภาคเสริมตัวนี้อาจจะเป็นแค่การเริ่มปูเนื้อหาใหม่ เพียงแต่ผมยังไม่ได้รู้สึกถึงจุดมุ่งหมายของมันว่า เรากำลังไปทางไหน หรือเผชิญกับอะไร แก่นเนื้อหาหลักๆของภาพรวมของมันคืออะไร หรือเป็นแค่เนื้อหาบทหนึ่งสั้นๆ ที่ทำมาคั่นเวลาเฉยๆก่อนจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มาในภายหลัง ก็เป็นคำถามที่ผมเล่นจบแล้วก็ตั้งคำถามทิ้งไว้กับเนื้อหาของภาคเสริมนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้เราคงยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้และยังไม่รู้ แต่ผมมองว่านี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งของ Destiny ที่เคยเป็นมาก่อนคือ เนื้อหาที่ผู้เล่นไม่แน่ใจนักว่ามันกำลังจะพาเราไปเจออะไร หรือเนื้อหามันกำลังนำเสนอเป้าหมายอะไรหรือเปล่า คล้ายๆกันกับยุคภาคเสริม Warmind หรือ Curse of Osiris ที่เราไม่ได้รู้สึก Impact กับมันมากนักในเชิงภาพรวมของจักรวาลนี้ อย่างไรก็ตาม ผมยังคิดว่าแม้ตัวเนื้อหาหลักไม่ได้สำคัญในจักรวาลนัก แต่คุณภาพการเล่าทำได้ดีกว่าพวกภาคเสริมคั่นเวลาตัวอื่นๆ ที่เล่าเรื่องได้แย่กว่านี้มาก ภาคเสริมนี้เล่าเรื่องมีลำดับและชวนให้ติดตามมากกว่า โดยรวมมันจึงกลางๆสำหรับผม ถ้าจะให้เทียบแบบเห็นภาพ ภาคเสริมนี้ก็เหมือนเวลาคุณดูอนิเมะที่มีเนื้อหายาวๆ เป็นซีรีส์ยาวๆ แต่มีการออก The Movie ภาคเสริมมาเพื่อใช้เล่าเรื่องนอกกรอบ ซึ่งสำหรับองค์รวมมีหรือไม่มีก็ได้ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่อย่างที่บอกไป โดยรวมการเล่าของมันไม่ได้แย่นะครับผม การเล่าของมันมีลำดับ มีเนื้อหาที่ดูแล้วเข้าใจได้ไม่ยากนะครับผม ไม่ใช่เป็นอะไรที่แรนดอมเกินไปจนไม่เข้าใจ โดยรวมก็คือเนื้อหาไม่ได้สำคัญอะไรในจักรวาล แต่การเล่าออกมาได้ดีนะผม ถ้าสรุป story ในความรู้สึกผมประมาณนั้น ผมรวม 2 ปัจจัยนี้มาพูดรวมในหัวข้อเดียวกันก็คือแคมเปญและ Destination หรือว่าดาวเคปเลอร์นั่นเอง เพราะมันเกี่ยวข้องกัน แคมเปญเนื้อเรื่องหลักที่เราเล่นผ่าน mission นั้นก็เกี่ยวข้องทั้งหมดกับการปลดล็อกพื้นที่ดาวเคปเลอร์ ซึ่งเป็นครั้งแรกของเกมนี้ที่เนื้อเรื่องเกี่ยวโยงกับการปลดล็อกพื้นที่ Destination อย่างมาก ซึ่งผมคิดว่าทำได้ดี และน่าจะทำมาตั้งนานแล้วในการออกแบบพื้นที่ให้เชื่อมโยงกับเนื้อหา กล่าวคือการที่เราเล่นแคมเปญนั้นจะทำให้เราได้เข้าถึงพื้นที่ในดาวเคปเลอร์มากขึ้นด้วย คล้ายๆกับองค์ประกอบของเกมเนื้อเรื่องเกมอื่นๆ แบบที่ควรจะเป็นสำหรับเกมเนื้อเรื่อง มันทำให้ Destination นั้นมีบทบาทมากขึ้นและมีความหมายของการมีอยู่ ไม่ใช่ดาวอื่นๆในจักรวาล Destiny ที่ก่อนหน้านี้เป็นเหมือนแค่พื้นที่ patrol ที่แทบจะไร้ความหมายในการสำรวจอย่างสิ้นเชิง การเปิด map เคปเลอร์ขึ้นมานั้น เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่มี layout และมีความซับซ้อนมากกว่าดาวอื่นๆ เชิญชวนให้น่าสำรวจมากกว่าแต่ก่อน โดยรวมผมคิดว่าการสร้างดาวเคปเลอร์ของทีมงานนั้น เป็น direction หนึ่งที่ควรพัฒนาต่อไปในแนวทางนี้ ที่ผมบอกว่าควรพัฒนาต่อไปเพราะมันควรจะมีอะไรมากยิ่งขึ้น มีความลับมากกว่านี้ และมี reward มากกว่านี้จากการสำรวจดาว เพราะตอนนี้แม้แนวทางนี้จะมาถูกทาง แต่ก็ยังขาดอะไรไปอยู่ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรที่ควรจะสร้างความน่าสนใจให้ผู้เล่นมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้ขึ้นไปอีกหลังจากเล่นจบเกม หากเรื่องของ Destination ใน Destiny จะมาทางนี้ ก็ควรจะทำระบบหลาย ๆ อย่างให้เอื้ออำนวยต่อการสำรวจมากกว่านี้ แบบที่เกม MMO เกมอื่นเป็น เพราะงั้น ตอนนี้ข้อเสียนั้นก็คือ แม้แมปจะมีมิติมากขึ้น มีความซับซ้อนมากขึ้นในการปลดล็อกสิ่งต่าง ๆ ที่ซ่อนอยู่ แต่ผลตอบแทนจากการสำรวจนั้น ผมรู้สึกว่ามันยังเบาบางอยู่ มันควรจะไปควบคู่กันก็คือแมปน่าสำรวจบวกกับผลตอบแทนจากการสำรวจที่มีเอกลักษณ์ระบุชัดเจนด้วยเช่นกัน ในขณะที่แคมเปญนั้นผมยังรู้สึกว่ามันควรทำได้ดีกว่านี้ ปัญหาแคมเปญของเกม Destiny นั้นยังคงเป็นเช่นเดิมคือตัวแคมเปญเอง เนื้อหาการเล่นมันไม่ได้น่าดึงดูดอะไรมากนัก มีแค่การยิงศัตรูใช้ Ghost ทำการสแกน object ต่างๆ สู้กับบอสด้วยวิธีเดิมๆ ที่ไม่ได้มีอะไรตื่นตามากนัก หากเทียบกับมาตรฐานเกมอื่นๆในตลาดในปัจจุบัน ในภาคเสริมนี้ในแคมเปญมีการเพิ่ม mechanic มาบ้าง เช่นการแปลงเป็นพลังงานสายฟ้า ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหากับมันนักถ้ามันไม่มีมากเกินไปจนน่ารำคาญ ผมแค่รู้สึกว่ามันมีเยอะเกินพอดีไปหน่อย จนเรารู้สึกรำคาญใจมากกว่าจะสนุกกับมัน ผมคาดหวังว่า mechanic เฉพาะแบบในรูปแบบนี้เนี่ยมีได้ในภาคเสริมหน้า แต่ผมคิดว่าควรจะสร้างสรรค์มากกว่านี้ ไม่ควรทำให้ผู้เล่นรู้สึกรำคาญใจ ในดาวเคปเลอร์นี้นั้นจะมีอาวุธและของสวมใส่ใหม่ๆ ซึ่งมีส่วนหนึ่งที่ถูกผูกไว้กับตัวภาคเสริมหมายความว่าถ้าไม่ได้ซื้อภาคเสริมก็จะเข้าถึงส่วนนี้ไม่ได้ โดยรวมผมคิดว่าหากเป็นผู้เล่นขาประจำยังไงคุณก็ไม่ควรพลาดของพวกนี้ที่ถูกผูกไว้กับภาคเสริม เพราะมีปืนดีๆ ของดีๆ มากพอสมควรที่จะช่วยในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณเอาของพวกนี้นั้นไปเล่นใน raid หรือ dungeon เก่าๆ ผมคิดว่าจะสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะพวก exotic ที่เพิ่มเข้ามา แม้จะมีไม่มาก แต่ผมคิดว่าบางชิ้นนั้นอยู่ในระดับ Game Changer กล่าวคือทำให้คุณเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น และมีมิติในการเล่นมากขึ้น กล่าวแบบสรุปสั้นๆในส่วนนี้คือ ถ้าคุณเล่น Destiny เพราะชอบเรื่องการหาของดีๆมาใช้ หาปืนดีๆมาใช้ และอาจจะเป็นเหตุผลหลักในการเล่นด้วย ก็น่าจะคุ้มค่าสำหรับคุณสำหรับภาคเสริมตัวนี้ในมิตินี้ มาว่ากันเรื่อง raid สักหน่อย raid ใหม่นี้มาพร้อมกับภาคเสริม The Edge of Fate ถ้าคุณจะเล่น raid แล้วก็คุณต้องซื้อภาคเสริมตัวนี้ raid นี้เป็น raid หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะยากที่สุด แต่ยากในเชิงที่ว่าทุกคนต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมจริงๆ และจะไม่มีการแบกกันหรือให้คนอื่นที่ทำอะไรไม่เป็นมายืนเฉยๆ มันดีไซน์มาให้ทั้งทีมเล่นด้วยกัน raid นี้มี 4 Encounter รวมกับ Final Boss ซึ่ง 3 Encounter แรกนั้นแต่ละ Encounter จะสามารถเลือกลำดับการเล่นได้แบบอิสระ พอเล่นครบ 3 อันแล้วถึงจะไปสู้กับ Final Boss ได้ ในตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นั้นยังไม่มีการปรับความยากของ raid ซึ่งผู้เล่นหลายๆคนก็รู้สึกเช่นกันว่ามันจูนมายากเกินไปหน่อย การเล่นนั้นรู้สึกว่าต้องการ damage check ของทีมมากเกินไป ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อเสียไปหน่อยสำหรับ raid นี้ แต่มีข่าวมาว่าในภายหลังจะมีการปรับลดความยากมาตรฐานลง ศัตรูก็จะถูกลด power ลงไป 10 หน่วย ซึ่งผมคิดว่าเหมาะสมแล้ว เพราะในปัจจุบันนั้นยากไปนิดนึงจนรู้สึกว่ามันเกินพอดีไปหน่อยสำหรับการเล่น raid แบบ normal mode ส่วนผลตอบแทนใน raid นั้นทั้งชุดและอาวุธ ผมคิดว่าดีมากและทำให้มีแรงจูงใจในการเล่นมากพอสมควร เพราะอาวุธของ raid รอบนี้นั้นดีมากจริงๆ และโชคดีอย่างยิ่งที่ผม drop exotic ประจำ raid มาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่ดีมาก ไม่ใช่ในแง่ของแบบพวก DPS Meta แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาวุธที่สะดวกสบายต่อการเล่นคอนเทนต์ End Game หลาย ๆ ที่ มันสามารถนำไปใช้ในคอนเทนต์พวกนั้นได้ดีมากเลยทีเดียวสำหรับ Exotic ประจำ raid ชิ้นนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าปรับมาแล้วเป็นไปในทางที่ดี คือ raid ใหม่นี้คุณจะฟาร์มกี่รอบก็ได้เพื่ออาวุธ หรือหาของที่คุณต้องการ ไม่ได้ล็อก drop เป็นรายอาทิตย์อีกแล้ว วงเล็บนิดนึง แต่โอกาส drop exotic ประจำ raid นั้นยังคงเป็นรายอาทิตย์อยู่ต่อตัวละคร อีกเรื่องที่น่าสังเกตตอนนี้คือ raid ยัง drop ไอเทมสูงสุดได้แค่ tier 4 ซึ่งน่าเสียดายมากและเป็นอะไรที่ควรแก้ มันไม่มีเหตุผลที่จะมา time gate ไอเทมใน raid เพราะมันคือคอนเทนต์ที่ผู้เล่น end game สนุกกับมัน มันควรจะอนุญาตให้ drop ของที่ดีที่สุดในเกมไปเลย หากมีการทำ challenge ใส่ความยากระดับสูงๆเข้าไป โดยรวมนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่คุณจะได้จากการซื้อภาคเสริม The Edge of Fate นี้ ผมขอพูดถึงส่วนต่อไปที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นทุกคน ทั้งคนที่ซื้อและไม่ซื้อภาคเสริม ก็คือเรื่องของ Core System ที่เปลี่ยนไป ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป Destiny 2 จะใช้ระบบ Core System แบบใหม่ ซึ่งผมได้ทำคลิปแยกแบบละเอียดไปแล้วก่อนหน้านี้ จึงจะไม่กลับมาทวนซ้ำอีกในเรื่องแบบรายละเอียดปลีกย่อยนะผมจะพูดแบบภาพรวมในเชิงรีวิวซะมากกว่าในคลิปนี้ Power System แบบใหม่นี้นั้น ทุกคนจะถูกรีเซ็ตลงมาที่ 10 Power Level และไต่กันใหม่จนไปถึงช่วง End Game จริงๆ ณ ตอนนี้ในตอนที่ผมทำคลิป End Game ก็คือ Power Level 400 ขึ้นไป ณ ปัจจุบันตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้ผมไปถึงช่วง 420 กว่าๆแล้ว ซึ่งก็ใช้เวลาเล่นมากพอสมควร และผมเริ่มเห็นข้อสังเกตจากระบบใหม่นี้ ผมรู้สึกว่าระบบ Power System ใหม่นี้นั้นค่อนข้างจะโหดร้ายไปหน่อยก็คือการเก็บ Power นั้นช้ามากๆชนิดที่ว่าผู้เล่นขาประจำที่เล่นกันเยอะๆ ยังบ่นเหมือนกันว่ามันกายหนักเกินไปหน่อย และทำให้ผู้เล่นเริ่มเอือมระอากับการเล่นซ้ำๆนี้ ซึ่งจะเกี่ยวโยงกับหัวข้อถัดๆไปที่ผมจะพูดถึงต่อไป การจะเล่นเนื้อหาของ Destiny ในยุคนี้นั้น คุณจะเลือกเล่นผ่าน Portal เป็นเมนูอันหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาใหม่ หลักๆเล่นใน Portal ก็คือเพื่อดัน Power Level ขึ้น จากผลตอบแทนที่ drop จากด่านต่างๆ ที่มีให้เลือกเล่น เพียงแต่ปัญหาที่ตามมานั้นก็คือ ด้วยความช้าของการ grind ในปัจจุบันทำให้ผู้เล่นหลายๆ คนต้องเล่นด่านเดิมๆ วนซ้ำๆเป็นหลายสิบรอบ บางคนน่าจะไปเป็นหลายร้อยรอบแล้ว เพียงเพื่อแค่ดัน power level ขึ้น ผมกล้าพูดว่าของในปัจจุบันสำหรับคนที่ยัง drop tier 1ถึง tier 3นั้น ในอนาคตยังไงก็ไม่ได้ใช้ เพราะคุณจะไปใช้ tier 4กับ tier 5แทน ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นปัญหาในมุมมองของผู้เล่นขาประจำ ก็คือเรารู้สึกว่าของที่เราหาในตอนนี้นั้น ตอนที่ยัง drop tier 1ถึง tier 3เนี่ย เป็นการหาเพียงเพื่อแค่ดัน power level ของตัวละครขึ้นเท่านั้น ต่างจากแต่ก่อนที่คุณสามารถหาของดีๆ ในระดับสูงได้ทันที แล้วนำมาอัพ power level ทีหลัง มันจึงกลับตรงกันข้ามจากแต่ก่อนไปเลย เพราะปัจจุบันของ tier 4 tier 5นั้นถูกล็อกไว้อยู่เบื้องหลัง power level หมายความว่า power level นั้นจะเป็นตัวกำหนดปลดล็อกว่าอนุญาตให้คุณได้ของ tier สูงหรือไม่ ซึ่งกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายไปโดยปริยาย เพราะเท่ากับว่าทุกวันนี้ทุกคนเล่นไปก็เพียงเพื่อแค่ดัน power level เท่านั้น ของตอบแทนและคุณค่าในตัวมันนั้น ไม่ได้มีความหมายอะไร จนกว่าคุณจะเริ่มหา tier 4และ tier 5ได้เท่านั้น ซึ่งก็อย่างที่กล่าวไปว่า tier 4 tier 5นั้นมันถูกล็อกอยู่เบื้องหลัง power level อีกทีหนึ่ง ก็จะนำพาไปสู่อีกประเด็นหนึ่งหัวข้อถัดไป ตอนแรกนั้นผมคิดว่าการอัพ power level นั้นจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น ตามหลักของเกมประเภทฟาร์มเพื่อพัฒนาตัวละคร แต่ Destiny 2 ในปัจจุบันนั้นกลับมีระบบ Power Delta เข้ามาในหลาย ๆ mission ซึ่งผมมองว่ามันทำให้เป็นปัญหาใหญ่ขึ้นไปอีก Power Delta นี้ก็คือระบบที่ในพวก mission End Game ทั้งหลายไม่ว่าคุณจะ Power Level เท่าไหร่ ศัตรูจะมีความยากตายตัวเสมอ เช่น Power ของศัตรูจะสูงกว่าตัวละครคุณ 40-50 หน่วยเสมอ ไม่ว่าคุณจะ Power Level เท่าไหร่ นั่นหมายความว่า หากวิเคราะห์กันให้ดีแล้ว คุณเก็บ Power Level มาสูงขึ้นนั้น ไม่มีความหมายใด ๆ เลยกับความยากของเกมในคอนเทนต์ประเภทนั้น ซึ่งเป็นข้อเสียในมุมมองผมเพราะมันทำให้เสน่ห์ของเกมที่เป็นเกมประเภทฟาร์มและ grind หายไปด้วย หลายๆเกมนั้นเมื่อคุณฟาร์มและ grind ไปเรื่อยๆ แม้มันจะน่าเบื่อ แต่สุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้น เมื่อกลับไปเล่นด่านที่เคยยากก็จะง่ายขึ้น เพราะคุณเลเวลสูงขึ้น สิ่งนั้นไม่มีใน Destiny Patch ปัจจุบันด้วยระบบ Power Delta ที่ถูกใส่เข้ามาในหลาย ๆ ด่านหลาย ๆ mission ทำให้ตอนนี้ใน community นั้นไม่พอใจอย่างมาก และตั้งคำถามว่า สรุปเราเก็บ Power Level ไปทำไมถ้าเราไม่ได้เก่งขึ้นหรือทำให้เราสู้ศัตรูง่ายขึ้น ณ ตอนนี้ Power Level มีผลกับสิ่งเดียวหลักๆ นั่นก็คือการปลดล็อก mission ระดับที่สูงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ mission พวกนั้นก็ถูกใส่ Power Delta ไว้ด้วย ก็เพียงเพื่อที่จะหาของ tier 4หรือ tier 5เพียงเท่านั้นเลย และ mission ที่เราจะได้เล่นนั้น ก็เป็นเพียง mission ที่เราเล่นกันมาแล้วก่อนหน้านี้ ด่านเก่าๆ เดิมๆ เพียงแต่ใส่ Power Delta เข้ามาให้มันยากขึ้นไป เป็นเงื่อนไขที่แปะไว้ แล้วก็อาจจะแปะคำว่า Grand Master Mission หรือว่าเป็น Ultimatum Mission เข้าไปเพียงเท่านั้นเอง ณ ตอนนี้ผู้เล่นในปัจจุบันจึงมีปัญหาและตั้งคำถามกับตัวเกมว่า ระบบปัจจุบันนั้นเป็นระบบที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองมาหรือเปล่า และทำขึ้นมาด้วยจุดประสงค์เพียงแค่ต้องการให้ผู้เล่นใช้เวลาเล่นกับเกมนานมากขึ้นหรือเปล่า อาจจะเพื่อทำให้สถิติยอดผู้เล่นและ playtime ในสถิตินั้นดูสูง บอกว่าดูสูงในเชิงสถิติเท่านั้น แต่ในความรู้สึกนั้นผู้เล่นไม่ได้ happy กับมัน ทั้ง power level ที่แลดูจะเป็นเหมือนแค่ตัวเลขเปล่าๆที่ใช้เพื่อปลดล็อกด่าน มากกว่าความแข็งแกร่งของตัวละครที่แท้จริง และไอเทม tier 4 tier 5 ที่ถูกล็อกอยู่เบื้องหลังระบบ power level อีกทีหนึ่ง และด่านที่เราเล่นก็ต้องเป็นการเล่นด่านซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำซากไปเรื่อยๆ ทั้งที่จริงๆ แล้วเกมนี้มีคอนเทนต์ในตัวเกมตั้งมากมายมหาศาล แต่กลับไม่ถูกนำมาใช้ในส่วนนี้ เช่นพวก raid ด่านเก่าๆ dungeon ด่านเก่าๆ ที่มีอยู่แล้วต้องมากมาย แทนที่จะให้ด่านพวกนั้น drop ของเพิ่ม power level อย่างน้อยก็อาทิตย์ละรอบก็ยังดี กลับกลายเป็นว่าผู้เล่นต้องไปเล่นด่านน่าเบื่อเดิมๆ รูปแบบเดิมๆ ที่ไม่ได้สนุกแต่อย่างใด เลยยิ่งเพิ่มความน่าเบื่อมากขึ้นไปอีก อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงก่อนไปสู่หัวข้อถัดไป ก็คือแบบ Destination อันเก่าที่ถูกละเลยไป ซึ่งก็คือสถานที่ของพวกบรรดา raid เก่า dungeon เก่าๆ ที่ไม่มีของช่วยอัพ power level หรือแม้กระทั่ง Legend Lost Sector ที่เคยให้วัตถุดิบในการอัปเกรด ก็ถูกนำของรางวัลพวกนั้นออกไปด้วยทำให้เกมในภาพรวม ผมรู้สึกว่ามันแลดูไร้ชีวิตชีวาแบบแต่ก่อน ทุกอย่างที่เคยมีคุณค่าของ patch เก่าๆ ถูกถอดออกไป และถูกนำไปยัดใส่ Portal แทน เหมือนกับว่าพยายามมัดมือชกให้ผู้เล่นเข้าไปอยู่ใน Portal แบบเก่าๆนั้นแทบจะไร้ความหมายไปโดยสิ้นเชิง ผมคิดว่าสิ่งที่ Bungie ทำลงไปใน map เก่านั้น ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำเลย และกลายเป็นความรู้สึกแง่ลบไปเสียด้วย มีแต่ข้อเสียที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้เล่นหลายๆ คนก็ไม่เข้าใจว่าทำลงไปเพื่ออะไร ผมเคยทำคลิปพูดถึงพวกระบบใหม่ๆไปแล้วทั้งอาวุธและของสวมใส่ พอได้เล่นจริงๆ ได้หามาใช้จริงๆ ผมพบว่านี่คือข้อดีของ patch ปัจจุบัน ส่วนตัวผมรู้สึกชอบกับระบบใหม่ และรู้สึกว่าของใหม่ๆนี้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมากพอสมควร ทั้งอาวุธ tier 5 และ gear set ต่างๆ ทั้งหลาย มีประโยชน์มากในการเล่นจริง และสร้างความแตกต่างได้มากพอสมควรกับการใช้งานจริงๆ อาวุธ tier สูงๆ เช่น tier 5 นั้น มักจะให้โบนัสกับทุกๆ อย่างที่อยู่กับมัน เช่น Enhanced Barrel Enhanced Magazine Enhanced Origin Trait และรวมไปถึง mod ที่ใส่ในอาวุธก็เป็นระดับ Enhanced ด้วย ซึ่งมันทำให้อาวุธหลาย ๆ ประเภทมี stat ที่สูงมาก จนเริ่มใช้งานได้สูงกว่าขีดจำกัดเดิม ที่มันเคยมี เช่น Submachine Gun ที่เป็น tier 5 หากนำมาใช้ คุณจะสามารถนำไปใช้ยิงในระยะกลางได้แล้ว ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับ Submachine Gun ปืนประเภท Submachine Gun ใน Destiny ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอันไหนที่ยิงระยะกลางได้ แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปพอเป็น tier 5 stat ทุกอย่างมันสูงมาก มันสูงจนเริ่มนำมาใช้เกินขอบเขตที่มันเคยมีได้แล้ว โดยรวมผมชื่นชอบระบบนี้และผมคิดว่าปืนจาก rate เก่าๆนั้นควรจะมีระบบนี้เข้ามาด้วยซ้ำเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของปืนเก่าๆที่ผมชื่นชอบมาตลอด เมื่อมาถึงจุด End Game ซึ่งในมุมมองผมก็คือเมื่อคุณมี power level 400 ขึ้นไป ผมคิดว่าเกมค่อยกลับมารู้สึกเหมือนเดิม คือในช่วงที่คุณจะโฟกัสกับการหาของให้เป็น tier 5 โดยไม่ได้สนใจ power level แล้ว อย่างน้อยก็ในช่วงนี้จนกว่าจะมีอัปเดตใหม่ที่จะขยับ power สูงสุดให้เป็น 550 ใน patch นั้นผมเดาว่า power ที่เป็น end game ก็น่าจะเป็น 500 ขึ้นไป ขยับไปอีก100ผมคิดว่าเมื่อคุณมาถึงจุดนี้แล้วก็คือจุด end game ที่ใน patch ปัจจุบัน power level 400 เนี่ย จะค่อยรู้สึกเล่นเกมได้ลื่นไหลหน่อย เพราะคุณไม่ต้องกังวลเรื่อง power level แล้ว คุณสามารถเล่น mission ได้แทบทุก mission หากคุณจะฟาร์มไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสได้ของ tier 5 เองไปโดยอัตโนมัติโดยไม่มีอะไรมาล็อกแล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ส่วนตัวผมเล่นได้เพลิดเพลินในฐานะขาประจำของเกมนี้ เพราะจริงๆ ผมรู้สึกว่าผู้เล่นขาประจำของเกมนี้นั้นส่วนมากจะเพลินกับการใช้เวลาเพื่อหาของที่ใช้งานได้จริงๆ มากกว่าไปใช้เวลากับการนั่งปั่น power level ขึ้น ส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหากับการฟาร์มและ grind ถ้ามันให้ของที่ดีและมีคุณค่าจริงๆ อย่างเช่นของ tier 5 ที่กล่าวไป แต่ไม่ใช่กับการฟาร์ม power level ที่เป็นแค่ตัวเลขมาล็อกคอนเทนต์เราไว้เฉยๆ สรุปส่งท้ายสำหรับภาคเสริมใหม่ของ Destiny 2 The Edge of Fate และรวมไปถึงคอนเทนต์ฟรีในระบบ Portal ทั้งหลายนี้ มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่แย่ปะปนกันไป ผมค่อนข้างชอบการดีไซน์ map รูปแบบใหม่ ให้มีมิติมากกว่าเดิม และผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ควรพัฒนาต่อให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่น การพัฒนาในเรื่องของรางวัลจากการสำรวจ map ควรจะมีความหลากหลายมากขึ้น และตอบแทนอะไรที่มีคุณค่ามากขึ้นไปอีก ระบบ stat ใหม่ ระบบเกียร์แบบใหม่นั้นทำได้ดีและทำให้น่าหามาใช้งานจริง น่าหามาผสมเพื่อหา build ที่เราอยากลองเล่น หรือที่เราถนัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งมีความหลากหลายมากขึ้นไปอีก อาวุธใหม่ๆ มีความหลากหลายและเพิ่มมิติในการเล่นมากขึ้นทำให้เล่นได้สนุกยิ่งขึ้นในเรื่องมิติของการ play ซึ่งเป็นจุดเด่นเสมอมาของ Destiny แต่ในขณะเดียวกัน คอนเทนต์ที่เราต้องเล่นเพื่อให้ได้ของพวกนั้นมานั้น ส่วนมากกลับมีความน่าเบื่ออย่างมาก ยิ่งการถอดของ powerful ออกจากของรางวัลคอนเทนต์เก่าๆ ยิ่งทำให้แง่มุมนี้ของเกมแย่ลงไปอีก เพราะจริงๆ หากคอนเทนต์เก่ายังมีของรางวัลตอบแทนเรื่อง power level บ้าง เมื่อผู้เล่นเบื่อพวกคอนเทนต์ใน Portal ก็ยังมีตัวเลือกอื่นให้เล่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ณตอนนี้กลับไม่มีเลย ต้องจมอยู่กับใน Portal เท่านั้น ซึ่งมีแต่ mission ที่น่าเบื่อและซ้ำซาก บาง mission ที่ติด Power Delta นั้นก็ยากเสียจนผู้เล่นขาประจำไม่อยากจะเสียเวลาเล่น เพราะนอกจากจะยากแล้วของรางวัลตอบแทนก็ไม่ได้ดีไปกว่าคอนเทนต์อื่นๆที่เล่นได้ง่ายกว่า และจบได้ไวกว่า การกายที่หนักเกินไปทำให้กว่าจะมาถึงจุดที่เราเริ่มสนุกกับเกม มันน่าเบื่ออย่างมากในช่วงเวลานั้น การทำ gate คอนเทนต์ต่างๆ หรือผลตอบแทนต่างๆ นั้นเป็นข้อเสียอย่างใหญ่หลวงที่ทีมงานต้องแก้ไขโดยด่วน และควรต้องพิจารณาใหม่ในเรื่องแนวทางนี้ เพราะไม่มีใคร happy กับระบบนี้เลย ไม่ว่าจะทั้งผู้เล่นขาประจำหรือผู้เล่น casual ขาจอยก็ตาม นี่ก็คือรีวิว The Edge of Fate ภาคเสริมของ Destiny 2 ภาคล่าสุด ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าผมต้องการเล่นไปให้ถึงคอนเทนต์ End Game ด้วย เพื่อที่จะได้มารีวิวในเชิงลึกในมุมมองของขาประจำ ก็หวังว่าผู้ฟังจะได้ประโยชน์กันไปจากการฟังคอนเทนต์ส่วนนี้รีวิวส่วนนี้ ใครที่เป็นผู้เล่นขาประจำหรืออาจจะไม่ใช่ขาประจำก็ได้ มีความเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์คุยกัน คิดว่าเกมนี้ควรจะพัฒนาไปในทางไหน ควรแก้เรื่องไหนบ้าง หรือว่ามีส่วนไหนที่เห็นตรงกันกับผม หรือเห็นแตกต่างกับผม ไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้านะผมสำหรับแล็กเทพวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่